สวัสดีทุกคนตอนเช้าวันนี้นะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันพระวจนะธรรมของพระเจ้าจากพระธรรม2โครินธ์บทที่9นะเจ้า2โครินธ์บทที่9และก็1โครินธ์บทที่9นะเจ้าบทที่13 2โครินธ์บทที่9ข้อที่6บอกว่านี่แน่คนที่หว่านเพียงเล็กน้อยก็จะเกี่ยวเก็บได้เพียงเล็กน้อยคนที่หว่านมากก็จะเกี่ยวเก็บได้มากและข้อที่7บอกว่าทุกคนจงให้ตามที่เขาได้คิดหมายไว้ในใจมิใช่ให้ด้วยนึกเสียดายมิใช่ให้ด้วยการฝืนใจเพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนนั้นที่ให้ด้วยใจยินดี และ1โครินธ์บทที่13ข้อ8ถึงข้อที่13นะเจ้าเป็นเรื่องของความรักบอกว่าความรักไม่มีวันสูญสิ้นแม้การเผยพระวจนะก็จะเสื่อมสูญไปแม้การพูดภาษาแปลกๆนั้นก็จะมีเวลาเลิกกัน แม้วิชาความรู้ก็จะเสื่อมสูญไป เพราะความรู้ของเรานั้นไม่สมบูรณ์และการเผยพระวจนะนั้นก็ไม่สมบูรณ์แต่เมื่อความสมบูรณ์มาถึงแล้วความบกพร่องนั้นก็จะสูญไป เมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็กข้าพเจ้าพูดอย่างเด็กคิดอย่างเด็กใคร่ครวญหาเหตุผลอย่างเด็กแต่เมื่อข้าพเจ้าเป็นผู้ใหญ่ข้าพเจ้าก็เลิกอาการเด็กเสียเพราะว่าบัดนี้เราเห็นสลัวๆเหมือนดูในกระจกแต่เวลานั้นจะได้เห็นพระพักตร์ชัดเจนเดี๋ยวนี้ความรู้ของข้าพเจ้าไม่สมบูรณ์ เวลานั้นข้าพเจ้าจะรู้แจ้งเหมือนพระองค์ทรงรู้จักข้าพเจ้าดังนั้นยังตั้งอยู่สามสิ่งคือความเชื่อความหวังใจและความรักแต่ความรักใหญ่ที่สุด วันนี้นะเจ้าข้าพเจ้าจะมาแบ่งปันในหัวข้อเรื่องว่าหลักการสู่ความครบบริบูรณ์ในองค์พระเยซูคริสต์นะเจ้า ในปัจจุบันนะเจ้าชีวิตคนเฮาของคนทั้งโลกวุ่นวายสับสนนะเจ้าแสวงหาชีวิตที่ครบบริบูรณ์แต่เขาก็ต้องพบกับความว่างเปล่าบ่เคยเติมเต็มในชีวิตเลยบางคน แสวงหาพระเจ้าบางคนแสวงหาความครบบริบูรณ์ในชีวิตทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะเติมเต็มในชีวิตของตัวเก่านะเจ้าบ่ว่าจะ เสียเงินไปทำบุญบริจาคนั่นบริจาคนี่แต่ก็บ่เคยที่จะ เติมเต็มในชีวิตของเราได้เลยนะเจ้า ประธานาธิบดีจอร์จบุชนะเจ้าต้องวิ่งหลบภัยหลายครั้งเมื่อเครื่องบินลุกล้ำเขตห้ามบิน บ่มีทางอื่นใดนอกจากต้องวิ่งนอกจากทางของพระเยซูคริสต์แล้วพระองค์ตรัสกับเราอยู่อย่างสม่ำเสมอว่าเรามาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและได้อย่างครบบริบูรณ์อันนี้มันมีศาสดาองค์ไหนในโลกนี้ที่บอกเราไว้ว่าเราจะได้ชีวิตและได้อย่างครบบริบูรณ์และในวันนี้พระเยซูคริสต์ปรารถนาที่จะมอบชีวิตที่ครบบริบูรณ์เพื่อแก่เราทุกคนที่เข้ามาแสวงหาในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้านะเจ้า ฉะนั้นนะเจ้าชีวิตนะเจ้าของเฮาจะพบกับ ได้รับพระพรและพบกับความบริบูรณ์ในพระเยซูคริสต์ได้จะใดนะเจ้า นั่นก็คือหลักของการหว่านนะเจ้าที่ข้าพเจ้าได้อ่านไปตะกี้นะเจ้า พระเจ้าทรงเป็นผู้เริ่มต้นในการหว่านในข้อแรกพระเจ้าทรงเป็นผู้เริ่มต้นในการหว่านที่จะให้เฮาได้รับอย่างครบบริบูรณ์นะเจ้า ถ้าเฮาจะเปรียบ การหว่านนะเจ้าเฮา ดูชีวิตของใครที่ชัดเจนที่สุดก็คือชาวนานั่นก็จะสำหรับชาวนาแล้วมีความหมายอย่างยิ่งเลยนั่นก็จะเพราะเป็นตัวชี้วัดว่าเขาจะได้เก็บเกี่ยวผลใน บ่กี่เดือนข้างหน้านะเจ้าถ้าฤดูทำนา การฮื้อนะเจ้าในพระคัมภีร์ข้อตะกี้นะเจ้าการฮื้อเปรียบเหมือนการหว่านสถานการณ์ของพระคัมภีร์ตอนนี้เป็นเรื่องของการฮื้อเนื่องจากคริสตจักรในกรุงเยรูซาเล็มนะเจ้าพบกับความยากจนอาจารย์เปาโลจึงได้เรียรายคริสตจักรต่างๆบ่ว่าจะเป็นคริสตจักรในแคว้นมาซิโดเนียคริสตจักรแคว้นอาคายาคริสตจักรเอเฟซัสและคริสตจักรโครินธ์โดยเฉพาะที่คริสตจักรโครินธ์อาจารย์เปาโลได้สอนพี่น้องถึงฉันทภาระแห่งการเป็นผู้ฮื้อนะเจ้าใน2โครินธ์บทที่9ข้อ1ถึงข้อ5ฉะนั้นหัวใจของการฮื้อบ่ได้อยู่ที่ตัวของเฮานะเจ้าแต่อยู่ที่พระเจ้าเจ้า แต่อยู่ที่พระเจ้าการฮื้อเป็นฉันทภาระที่ทุกคนมีต่อพระเจ้าชีวิตของเฮาจะพบบริบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อที่เฮาฮื้อชีวิตของเฮากับองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าเป็นผู้ฮื้อเฮาก่อนในชีวิตนี้นะเจ้าฮื้ออย่างใด ชัดเจนเจ้าในยอห์นบทที่3ข้อ16บอกว่าใดเจ้า เพราะพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์อันนี้เป็นการฮื้อที่ยิ่งใหญ่ความฮักของพระเจ้าได้ฮื้อพระบุตรมาเป็นค่าไถ่คนเป็นจำนวนมาก สมมุตินะเจ้าสมมุติเป็นคำถามที่น่าสนใจอย่างมากนะเจ้าเฮามียาหนึ่งเข็มนะเจ้าอยู่ในโลกนี้ มีผู้ป่วยอยู่2คนคนหนึ่งเป็นลูกเฮาแล้วคนหนึ่งเป็นใครบ่ฮู้เฮาจะเลือกฉีดให้ใครก่อน เป็นคำถามที่ เฮาต้องมาทบทวนตัวเก่านะจ๊ะเฮาเป็นผู้ฮื้อเหมือนองค์พระเยซูคริสต์ก่อนสมมติมียาอยู่หนึ่งเข็ม นะจ๊ะลูกเฮากับแหมคนหนึ่งเฮาจะเลือกฉีดให้ใครก่อนแต่พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรักพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ฮื้อเฮาอยู่อย่างสม่ำเสมอพระเจ้าทรงฮื้อเฮาก่อนความฮักของพระเจ้าบ่มีสิ้นสุดเป็นความฮักอากาเป้ความฮักบริสุทธิ์ นะเจ้าเป็นความฮักที่บริสุทธิ์นะเจ้า พระเจ้าบ่เกยที่จะบ่ฮื้ออภัยเฮาเลยในบางครั้งลูกของเฮาอย่างตัวเฮาเนี่ยทำผิดต่อพระองค์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าพระองค์ก็ยังฮักเฮานะเจ้าเพราะพระเจ้าทรงเป็นผู้ฮื้อเฮาก่อน รากฐานของการฮื้ออยู่ที่พระเจ้าบ่ใช่อยู่ที่ตัวเฮาและพระเจ้าต้องการให้เฮามีท่าทีอย่างใดต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูตรัสว่าพระบิดาทรงใช้เรามาฉันใดเราก็จะใช้ท่านทั้งหลายไปฉันนั้นนั่นหมายความว่าพระบิดาทรงฮื้อพระเยซูคริสต์มาเป็นผู้ฮื้อและก็จะฮื้อเฮา เป็นผู้ฮื้อคนอื่นด้วยเช่นกันเจ้า เพราะฉะนั้นการฮื้อเปรียบเสมือนการวางความฮักขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าออกไปฮื้อกับคนอื่นนะเจ้าหลักของการวานเป็นอย่างไรวานอันหยังก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นแม่นก็เจ้าตามพระวจนะของพระเจ้าเฮาวาน สิ่งที่ดีต่อคนอื่นเฮาก็จะได้รับความดีนะเจ้าถึงแม้ว่าคนนั้นอาจจะบ่น่าฮักกับเฮาแต่พระเจ้าก็จะให้เฮาครบบริบูรณ์นะเจ้า ฉะนั้นถ้าเฮาสมมติว่าเฮาหว่านเข้าไปเหมือนชาวนาปลายปีมาเปิ้นก็เก็บเกี่ยวข้าวแม่นก็เจ้าหว่านอะหยังไปก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นถ้าเฮาหว่านฝ่ายเนื้อหนังเฮาก็จะได้ฝ่ายเนื้อหนังเจ้าแต่ถ้าเฮาหว่านพระวจนะธรรมขององค์พระผู้เป็นเจ้านะเจ้าก็จะมีคนอีกมากมายที่จะได้รับความรอดนะเจ้า เฮาหว่านฝ่ายจิตวิญญาณเฮาก็จะเก็บเกี่ยวฝ่ายจิตวิญญาณฉะนั้น การหว่านของเฮาในทุกวันนี้เฮาฮื้อคนอื่นมากน้อยแค่ไหนในการที่เฮาอยู่สถาบันแห่งนี้ซึ่งเป็นสถาบันที่พระเจ้าทรงตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะเพื่อเฮาช่วยเหลือคนอื่นนะเจ้าฉะนั้นในแต่ละวันเฮาตื่นเช้าขึ้นมาเฮามีรอยยิ้มเฮาทำงานด้วยความตั้งใจ เฮาฮื้อพระเจ้าอย่างเต็มที่ในแต่ละวันหรือยังเจ้า ฉะนั้นพระเยซูคริสต์ก็ได้บอกเฮาว่าเฮาหว่านมากเพียงไหนเฮาก็จะได้มากเต้าอันถ้าเฮาหว่านน้อยเฮาก็จะได้รับ สิ่งที่กลับมาได้น้อยนะเจ้า ฉะนั้นนะเจ้าต่อไปนะเจ้าเฮาจะต้องปลูกอันหยังในพระวจนะธรรมตอนนี้นะเจ้าโดยปกติแล้วเฮาจะปลูกอันหยังก็ต้องคิดถึงผลที่ยั่งยืนแม่นก็เจ้าเมื่อวานไปแล้วมาถึงฤดูที่เฮาจะต้องปลูกเฮาจะปลูกอันหยังเฮาก็ต้องคิดถึงผลที่ยั่งยืนและระยะยาวท่านทั้งหลายเฮาจะปลูกต้องหว่านอันหยังที่ได้ ผลในระยะยาวใน1โครินธ์บทที่13ข้อ8ถึงข้อ13บอกเฮาไว้ว่ามี3สิ่งที่ต้องปลูกเป็นพืชพันธุ์ฝ่ายจิตวิญญาณที่บ่มีวันสูญสิ้นนะเจ้าคืออย่างเจ้าข้อ13ความเชื่อความหวังใจ ความรักนะเจ้า ฉะนั้นความเจื้อถ้าเฮาปลูกความเจื้อไว้ในตั๋วของเฮา ตี้ใดมีความสงสัย หื้อเฮาหว่านความเชื่อ ก๋านหว่านความเชื่อ ก๋านปลูกความเชื่อหมายถึงก๋านประกาศพระกิตติคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในโรมบทที่ 10 ข้อ 10 บทที่ 10 ข้อ 14 ถึงข้อ 15 และข้อที่ 17 แต่ผู้ที่ยังไม่เชื่อในพระองค์จะทูลขอต่อพระองค์อย่างไรได้ และผู้ที่ยังไม่ได้ยินถึงพระองค์จะเชื่อในพระองค์อย่างไรได้ และเมื่อไม่มีผู้ใดประกาศให้เขาฟัง เขาจะได้ยินถึงพระองค์อย่างไรได้ ฉะนั้นตี้ใดมีความสงสัย หื้อเฮาปลูกความเจื้อตี้หั้น และถ้าบ่มีใผใจ๊เขาไป เขาจะประกาศได้อย่างไร ต๋ามตี้มีกำเขียนในพระคัมภีร์ว่า เท้าของคนเหล่านั้นที่นำข่าวดีมาช่างงามจริงๆ หนอ ฉะนั้นความเจื้อเกิดขึ้นได้ก็เพราะก๋านได้ยิน และก๋านได้ยินก็เกิดขึ้นได้เพราะก๋านประกาศเรื่องราวขององค์พระเยซูคริสต์ เฮาจะต้องมีใจ๋แห่งก๋านตี้เฮาจะปลูกความเชื่อ ประกาศเป๋นพยานเพื่อเก็บเกี่ยวดวงวิญญาณถวายพระเจ้าในยุคตี้เฮามีอยู่ในทุกๆ วันนี้ ซึ่งเป๋นยุคตี้คนต้องก๋านความบริบูรณ์ในชีวิตอย่างมาก ความเชื่อแล้วก็ต่อด้วยความหวังใจ๋นะเจ้า ตี้ใดมีความว้าวุ่นท้อถอย หื้อเฮาหว่านความหวัง พระคัมภีร์กล่าวว่าความหวังใจ๋จะทำหื้อคนเกิดความอดทน ถ้ามีความเจื้อ มีความหวังใจ๋ เขาก็จะเกิดความอดทน ในชีวิตของเฮาในบางครั้งเฮาจะต้องเจอกับสถานการณ์ตี้วุ่นวายในชีวิต บางคนบ่มีตี้พึ่ง บางคนกึ๊ดบ่ออก แต่ถ้าเฮามีองค์พระผู้เป็นเจ้าในชีวิตเฮาแล้ว หื้อเฮาอธิษฐานทูลขอต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ในบางครั้งเฮาอาจจะบ่ได้คำตอบตี้แน่ชัดในเวลาตี้เฮาต้องก๋าน พระเจ้ามีเวลาขององค์พระผู้เป็นเจ้าในก๋านตี้หื้อเฮาในแต่ละคนนะเจ้า ฉะนั้นเฮามีความหวังใจ๋ว่าพระเจ้าจะดูแลและอารักขาในชีวิตของเฮา เพราะว่าถ้าเฮาขาดความหวังใจ๋ในชีวิตแล้ว เฮาจะบ่มีแฮงตี้จะมีก๋านต่อสู้ หรือว่ามีความอดทนอีกต่อไป บางคนนะเจ้าเลือกทางออกในทางตี้ผิดๆ พระคัมภีร์สอนเฮาว่า หื้อเฮามีความหวังเหมือนชาวนา สิ่งใดในโลกตี้มนุษย์หวังแล้วยั่งยืนมีก่อเจ้าในทุกวันนี้ ถ้าเป๋นเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง เรื่องของความสุขสบาย บ่มีเจ้า นอกจากพระเจ้าแล้วบ่มีผู้ใดในโลกนี้นะเจ้า ตี้จะเป๋นผู้นำเฮาได้ ตี้จะมอบสันติสุข และชีวิตตี้ครบบริบูรณ์ ชีวิตตี้มีความหวังหื้อกับเฮาได้นะเจ้า หื้อเฮาเป๋นผู้ตี้มีความหวังของพระเจ้า และนำความหวังของพระเจ้าไปสู่คนตี้สิ้นหวัง ในบางครั้ง เฮาอาจจะเห็นคนรอบข้างเขาอาจจะเศร้าอยู่อาจจะ บ่ต้องอู้อย่างนักเจ้าบอกเขาว่าพระเจ้าฮักเขานะเจ้าพระเจ้าฮักเขา และพระเจ้าจะดูแลในชีวิตของเขาเมื่อเฮาประกาศพระนามของพระเยซูคริสต์ผู้สามารถเปลี่ยนแปลงความสิ้นหวังให้เป็นคนที่มีความหวังได้ในสดุดีบทที่43ข้อ5บอกว่าจิตวิญญาณของข้าพเจ้าเอ๋ยไฉน เจ้าจึงฝ่ออยู่ไฉนเจ้าจึงกระสับกระส่ายภายในข้าพเจ้าจงหวังในพระเจ้าเพราะข้าพเจ้าจะถวายสดุดีแด่พระองค์อีกผู้ทรงเป็นความอุปถัมภ์และพระเจ้าของข้าพเจ้าพระคำของพระเจ้าบอกเราว่าเรามีความหวังในพระองค์และพระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์และทรงเป็นพระเจ้าฉะนั้นพระเจ้าทรงเป็นความอุปถัมภ์ในชีวิตของเราเป็นความหวังในชีวิตของเราอยู่สม่ำเสมอนะเจ้าสุดท้ายความฮัก ความฮักเจ้า ในพระคัมภีร์บอกเฮาชัดเจนบอกว่าที่ใดมีความเกลียดชังที่เฮาหวานอย่างเจ้าความฮักและใน1โครินธ์บทที่13ก็บอกว่าความฮัก ใหญ่ที่สุดเจ้าในบางครั้งนะเจ้า มันยากในการที่เราจะหวังความฮักอาจจะเป็นคนที่บ่น่าฮักกับเฮาและเราจะฮักเขาได้อย่างใด คอยแบบ ว่าคอยนั่นคอยนี่เฮาตลอดเวลามันจะบ่น่าฮักนะเจ้าแต่พระเจ้าบอกว่าเพื่อเฮาฮักเขาใน1ยอห์นบทที่3ข้อ18บอกว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ยอย่าให้เรารักกันด้วย คำพูดและด้วยปากเท่านั้นแต่จงรักกันด้วยการกระทำและด้วยความจริงบ่ใช่ปากบอกว่า ฉันรักคุณนะแต่บ่มีการกระทำเลยกับบ่ใจพระเจ้าบอกเฮาไว้ว่าคือเฮาแสดงออกด้วยการกระทำนะเจ้าฉะนั้นความฮักเป็นสิ่งที่แปลความเชื่อเป็นการกระทำถ้าเฮาบอกแก่คนหิวว่าจงอิ่มและไปเป็นสุขเถิดแต่ บอกกับคนแก่บ่มีเสื้อผ้าว่าฮื้ออบอุ่น และบอกกับคนที่บ่มีอาหาร และบ่ฮื้อเขาอันนี้มีความฮักก่อเจ้า อู้บ่ได้แต่บ่ฮื้อเจ้าอู้บ่ได้แต่บ่ฮื้อความฮักของพระเจ้าจะดำรงอยู่ในเฮาได้อย่างไรนะเจ้าพี่น้องเจ้าความฮักที่เฮามีหวานไปนั้นจะ ต้องบ่หวังผลตอบแทนเหมือนองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ได้ให้ความฮักกับเฮา เพราะพระเยซูคริสต์สอนเฮาว่าจงฮักศัตรูของท่าน ผู้ใดตบแก้มขวากับมือหันแก้มซ้ายบ่ใช่ว่าสวนไปตั้งเลยทันทีนะเจ้า ส่วนมากมีหลายคนชอบเอาพระคัมภีร์ข้อนี้ มาแปลเล่นมันก็จะบอกว่าถ้าผู้ใดตบแก้มขวา ของท่านก็ให้ตบแก้มซ้ายของเขาด้วยนี่แหละเจ้าแต่พระเยซูบ่ได้บอกอย่างนั้นพระเยซูบอกว่าฮื้อหันฮื้อเขาตัวและพระเยซูทรงสอนเฮาอีกว่าถ้าเฮาตวงฮื้อเขาด้วยทนานอันใดพระเจ้าก็จะตวงฮื้อเฮาด้วยทนานอันนั้นเช่นเดียวกัน เฮาทุกคนนะเจ้า เป็นลูกขององค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าดูแลและอารักขาในชีวิตของเฮาพระเจ้าจะเป็นคนตอบแทนเขาเองเพื่อเฮาอธิษฐานเพื่อเขาและบำเหน็จของเฮาทุกวันนี้อยู่บนสวรรค์บ่ได้อยู่ในโลกนี้พระเจ้าให้เฮามีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ในองค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งความหวังความฮักความเชื่อ การหว่าน การเก็บเกี่ยวนะเจ้าในวันนี้นะเจ้า เฮาปรารถนาที่จะเห็นการอวยพรของพระเจ้าในชีวิตของเฮากับเจ้า ในเวลานี้ยุคนี้เป็นยุคที่หลายๆคนต้องการความครบบริบูรณ์ในชีวิตมีหลายคนที่กำลังแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระเจ้าทรงเรียกเฮาทุกคน เฮามีภาระใจที่จะออกไปหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งข่าวประเสริฐของพระเจ้าท่ามกลางพี่น้องของเฮาอีกมากมายที่บ่รู้จักกับองค์พระผู้เป็นเจ้าในสถานที่นี้ก็เจ้า เพื่อเขาได้วางใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าและนำความเชื่อของเขาเพื่อพบกับความรอดในทางขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเพื่อเขาจะได้มีความหวังในพระเจ้าเหมือนเฮา ขอพระเจ้าที่จะนำความฮักของพระองค์ไปในที่เกลียดชังไปในที่ที่บ่มีความเข้าใจไปในที่ที่มีโรคแห่งความรักจืดจางอยู่เพราะว่าความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยจะผูกพันทุกสิ่งทุกอย่างและพระเจ้าเป็นความบริบูรณ์ในชีวิตของเราทุกคนขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพรพี่น้องทุกคนที่จะมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้ามีความเชื่อมีความหวังมีความฮักและมีการหว่านพระวจนะธรรมขององค์พระผู้เป็นเจ้าในชีวิตของเราทุกคนขอพี่น้องทุกคนร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ